สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นกจะพาไปชมความงามของวัดไชยวัฒนาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะคะ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเส้นทางนะคะ นกขับรถไปตามถนนหมายเลข 347 นะคะ ตั้งพิกัดไว้ที่วัดไชยวัฒนาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านก Family ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดไชยวัฒนารามนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามวัดนะคะ เรามองไปก็จะมีร้านให้เช่าชุดไทยนะคะ มีให้เลือกหลายร้านเลยนะคะ มีทั้งของผู้หญิงผู้ชายของเด็ก แต่งหน้าทำผมให้พร้อมเลยค่ะ แต่งชุดไทยมาถ่ายรูปสวยๆก็เข้ากับบรรยากาศดีค่ะ ก่อนเข้าเยี่ยมชมเราแวะมาดูแบบจำลองก่อนนะคะ ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะทุกคน เรามานั่งนึกดูว่าสมัยก่อนเครื่องไม้เครื่องมือไม่พร้อม เขาทำยังไงถึงสร้างได้ยิ่งใหญ่อลังการอย่างนี้เนาะ พูดแล้วก็ตื่นเต้นค่ะ อยากเข้าไปชมข้างในละค่ะ ที่วัดไชยวัฒนารามเปิดให้เยี่ยมชมทุกวันนะคะ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงครึ่ง 4 โมงเย็นเนาะ ก็ชาวไทยเสียค่าเยี่ยมชม 10 บาท ต่างชาติ 50 บาทค่ะ สำหรับข้อควรปฏิบัติในการเยี่ยมชมนะคะ ไม่สูบบุหรี่ ไม่ปีนป่าย ไม่ทิ้งขยะ ไม่ขีดเขียน และไม่นั่งบนโบราณสถานค่ะ วัดไชยวัฒนาราม เป็นวัดเก่าแก่สมัยอยุธยาตอนปลาย ตั้งอยู่ตำบลบ้านป้อม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกนอกเกาะเมืองค่ะ เป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าปราสาททอง พ.ศ. 2173 โดยเดิมบริเวณที่ตั้งของวัดนี้เคยเป็นที่อยู่ของพระราชมารดาที่ได้สิ้นพระชนม์ไปก่อน ที่พระเจ้าปราสาททองจะได้เสวยราชสมบัติเป็นกษัตริย์ แต่เมื่อพระองค์ได้เสวยราชสมบัติ พระองค์จึงได้สร้างวัดชัยวัฒนารามขึ้น เพื่ออุทิศผลบุญนี้ให้กับพระราชมารดาของพระองค์ หรืออีกประการหนึ่งนะคะ วัดนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะเหนือเขมรด้วย จึงทำให้มีรูปแบบสถาปัตยกรรมส่วนหนึ่งมาจากปราสาทนครวัดนั่นเองค่ะ วัดชัยวัฒนารามเป็นวัดหลวงที่บำเพ็ญพระราชกุศลของพระมหากษัตริย์ หลังจากนั้นทุกพระองค์จึงได้รับการปฏิสังขรณ์สืบต่อมาทุกรัชสมัย เป็นสถานที่ถวายพระเพลิงศพพระบรมวงศานุวงศ์เกือบทุกพระองค์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศสิ้นพระชนม์ก็ได้ถวายพระเพลิงที่วัดนี้ค่ะ ก่อนกรุงแตกพ.ศ. 2310 นะคะ วัดชัยวัฒนารามได้ถูกแปลงให้เป็นค่ายตั้งรับศึก แต่หลังจากเราเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง วัดชัยวัฒนารามได้ถูกปล่อยให้ทิ้งร้าง จนบางครั้งนะคะ มีผู้ร้ายเข้าไปลักลอบขุดหาสมบัติ เศียรพระพุทธรูปถูกตัดถูกขโมยไปนะคะ และมีการรื้ออิฐที่พระอุโบสถและกำแพงวัดไปขายด้วยค่ะ แต่ในปีพ.ศ. 2530 นะคะ กรมศิลปากรจึงได้เข้ามาอนุรักษ์ จนแล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2535 ค่ะ และได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปีเดียวกันค่ะ ระเบียงคดเป็นส่วนที่เชื่อมต่อระหว่างเมรุแต่ละเมรุเอาไว้นะคะ โดยรอบฐานพระทักษิณซึ่งแต่เดิมจะมีหลังคารอบๆ ที่บริเวณระเบียงคดนี้จะมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยประดิษฐานอยู่รวมทั้งหมด 120 องค์ ปัจจุบันยังเหลือที่มีพระเศียรอยู่ 2 องค์ค่ะ เมรุทิศเมรุรายเป็นสถาปัตยกรรมรูปทรงปราสาทสี่เหลี่ยมย่อมุม มีทั้งหมด 8 องค์ค่ะ โดยองค์ที่ตั้งอยู่บริเวณมุมเรียกว่าเมรุทิศ องค์ที่ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างเมรุทิศเรียกเมรุราย ทั้งสองเชื่อมต่อกันด้วยระเบียงคด ภายในระเบียงคดประดิษฐานพระพุทธรูปปั้นปางมารวิชัย ที่เคยลงรักปิดทองจำนวนถึง 120 องค์ค่ะ พระปรางศรีรัตนมหาธาตุ ปรางประธานที่ตั้งอยู่บริเวณกลางวัดพอดี มีลักษณะเป็นปรางจัตุรมุข อยู่บนฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีมุมทั้งสี่ด้าน มีปรางประจำทิศอยู่ทั้งสี่มุมนะคะ ยอดปรางทำเป็นรัดประคต7ชั้น ส่วนบนสุดทรงเป็นดอกบัวตูม ลักษณะคล้ายกับปรางในสมัยอยุธยาตอนต้นค่ะ
ตรงนี้มีต้นขนุนด้วยนะคะ ลูกดกมากเลยค่ะ
นกขอพรให้ทุกๆคนที่รับชมอยู่ทางบ้านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนด้วยค่ะ ขณะที่เราถ่ายความงามของพระปรางอยู่นะคะทุกคน เจอกระรอกน้อยมาวิ่งเล่นพอดีเลยจ้ะ หางเป็นพุ่มสวยตัวใหญ่เหมือนกันนะคะ จับภาพไว้ได้นานเหมือนกันค่ะทุกคน น่ารักดีค่ะ
โอ้ปีนขึ้นไปบนนั้นแล้วพ่อกระรอกอ่ะ นู่น ยอดพระปรางนู่นน่ะเห็นปะตรงท่อน้ำ
เราเดินมาด้านหน้าฝั่งพระอุโบสถกันนะคะ พระอุโบสถนะคะ อยู่ด้านหน้ากำแพงเมรุทิศเมรุรายนอกระเบียงคด แต่ปัจจุบันเหลือแค่ฐานด้านข้างนะคะ มีเจดีย์ย่อมุมไม้ 12 และถูกรายล้อมไว้ด้วยกำแพงถึง 3 ชั้นค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นด้านหน้าวัดชัยวัฒนารามค่ะ เรามองมาจากท่าน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ เดินออกมาทางท่าน้ำนะคะ นกเจอน้องหมาวิ่งออกมาแช่น้ำคลายร้อนพอดีเลยค่ะ
มาจีมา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  มาจีมาจีมาจี ไปไหนมา ลงไปเล่นน้ำอ่ะลูก เย็นสบาย
หน้าวัดจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ที่ผู้คนสมัยก่อนใช้สัญจรไปมากันนะคะ พอนกไปเยือนด้วยตัวเองนะคะ ทุกอย่างยังสวยงามไม่เปลี่ยนแปลง แม้จะผ่านกาลเวลามาหลายร้อยปี วัดไชยวัฒนารามก็ยังดูงดงามค่ะ แอบนึกเหมือนกันนะคะ ถ้าเราได้เห็นภาพในยุคนั้นเนาะ คงจะสวยงามยิ่งใหญ่ตรึงตามากเลยทีเดียวค่ะ
เนี่ยเห็นแสงพระอาทิตย์ทรงกลดพอดีเลย
สำหรับ EP นี้เป็นประวัติคร่าวๆของวัดไชยวัฒนารามค่ะทุกคน อาจจะตกหล่นหรือข้อมูลไม่ครบผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ สำหรับช่องป้านก Family เนาะเป็นช่องน้องใหม่ คอมเมนต์ทักทายแนะนำกันได้นะคะ นกยินดีรับฟังทุกคอมเมนต์ค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ